ต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes Podcast รายการที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ให้คุณเป็นคนใน best version ภายใน 5 นาที กับดิฉัน อายอนัตตา กาญจนประเทศ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาอีกเช่นเคยกับตอนพิเศษนะคะ วันนี้อาจจะมาพูดประเด็นที่น่าสนใจกับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวก่อนเข้ามหาลัย ประสบการณ์การเรียน การสอบ การทำกิจกรรม และการปรับตัวเมื่อเข้ามหาลัยนะคะ ซึ่งไอคิดว่าเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนแน่นอน แต่ว่าวันนี้ไอไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะไออยู่กับพี่โกโก้ค่ะ
ครับ
ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ได้ฟังงั้นเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยมาแนะนำตัวแบบนักศึกษากันก่อนดีกว่าเนาะ
ครับเริ่มจากพี่อายก่อนเลยครับ
ค่ะได้ค่ะก็สวัสดีค่ะนางสาวอนัตตากาญจนประเทศอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ชั้นปีที่4นะคะ
ครับสวัสดีครับพี่โกโก้วรพจน์นาคสวัสดิ์ครับอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกการประชาสัมพันธ์ชั้นปีที่4เช่นกันครับ
ค่ะเย่ก็เป็นเหมือนการโปรโมทสาขาตัวเองนิดนึงเนาะซึ่งน้องๆเนี่ยเมื่อเข้ามาเรียนเนี่ยถามเรามาเยอะมากว่าควรจะต้องปรับตัวยังไงปรับตัวแบบไหนเราเลยชวนพี่โกโก้มาพูดคุยด้วยค่ะจะได้เหมือนอารมณ์แบบเมาท์มอยให้น้องๆฟัง
อืมครับก็อันดับแรกเลยนะครับพี่โกโก้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆกาสลองช่อใหม่ทุกคนเลยนะครับที่ได้เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็จะบอกว่าใน4ปีเนี้ยมันผ่านไปเร็วมากนะครับมันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นะครับให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้พวกเราก็จะมาเม้าท์มอยให้น้องๆฟังครับว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
ค่ะ เรื่องแรกที่จะพูดเลยคือเครื่องแต่งกายค่ะที่เราต้องเตรียมเนาะ
อา ครับ
ชุดนักศึกษาเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ติดเข็มฝั่งนี้นะคะเพราะว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยมันจะทำไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ใส่เข็มขัดค่ะโดยที่ชุดของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นแบบพี่โกโก้เลยเนาะ
ครับก็ผู้ชายเนี่ยก็จะใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับแล้วก็กางเกงสแล็กนะครับใส่เข็มขัดเช่นกันแล้วก็มีเน็กไทด้วยนะครับส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ได้ เน็กไทมาเนาะน้องน้องยังจะไม่มี
ใช่ จะยังไม่มีเข็ม
ยังไม่มีตาใช่ยังไม่มีตาน้องก็ยังไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันจะมีให้ในตอนเทอม2เนาะก็จะมีพิธีรับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
รับเข็มค่ะใช่ก็แต่ว่าถ้าใส่เรียนทุกวันเนี่ยเราแนะนำว่าให้เอาที่น้องๆใส่สบายดีกว่าเนาะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าก็ขอให้มันเรียบร้อยนิดนึงไม่รัดไปไม่สั้นไปนะคะ
ใช่
แล้วก็สำหรับน้องๆผู้หญิงเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ซื้อกระโปรงพีทหมดนะคะให้ซื้อแบบคละๆกันดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เผื่อว่าวันไหนเนี่ยเราอยากเปลี่ยนลุคเนาะอยากเป็นสาวมั่นก็ใส่ทรงเอแต่ว่าถ้าอยากใส่สบายก็พีทเลยค่ะ
ใช่ครับตามใจเราเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกิจกรรมในสาขาของเรานะครับพี่อายมีอะไรมั่งครับ
ใช่ ค่ะกิจกรรมในสาขาของเรานะคะในรายวิชาที่เราจะมีรายวิชาที่ให้ปฏิบัติจริงเนี่ยหลายอย่างเลยค่ะเราเนี่ยจะได้ทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเรียกว่าได้ทำครบทุกกระบวนการการผลิตเลย
ใช่ครับอย่างเช่นเลยครับพี่อายยกตัวอย่างเช่นในตอนปีหนึ่งเนี่ยเทอม เทอมไหนนะเทอมหนึ่งปะ
เทอม ไม่แน่ใจว่าเทอมไหน
ใช่เออเออนั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการเรียนพื้นฐานก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่เรื่องของการถ่ายภาพนะครับน้องๆก็จะได้เรียนถ่ายภาพสาขาของเราก็จะมีสตูดิโอนิเทศศาสตร์ของเราเนาะได้แบบรับรองมีรับรองให้น้องมาถ่ายภาพนะครับอย่างเช่นในห้องนี้ก็จะเป็นห้องโทรทัศน์นะครับก็ให้น้องๆมาถ่ายรายการได้อย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อ่ะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องกล้องการถ่ายภาพเนาะน้องๆคนไหนที่มีกล้องเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบนะเพราะว่าน้องๆจะมีชั่วโมงบินนะครับจะมีการ
ใช่
ใช่น้องจะได้ฝึกฝนด้วยตัวเองได้หรือว่าการ
ฝึกฝน เรามาใช้สอบได้
เรื่องการ อือฮึปรับการปรับมุมการจับการเขาเรียกอะไรอะ
ใช่ มันจะคุ้นมือเรามากกว่าใช่เราก็จะแบบได้เปรียบกับเพื่อนที่เขาไม่มีกล้องเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่มีกล้องเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าทางสาขาของเราเนี่ยมีกล้องให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยใช้ปฏิบัติครบทุกคนอย่างแน่นอนค่ะก็แล้วพอขึ้นชั้นปีอื่นๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในรายวิชาอีกเยอะเลยค่ะเช่นการถ่ายทำรายการเนาะที่เราจะต้องแบ่งกลุ่มทำหน้าที่การที่เราต้องควบคุมทุกกระบวนการเองโดยที่อาจารย์เนี่ยเขาจะไม่ได้เข้ามายุ่งเลย
พูดไม่ถูกอะ <laughs> เออเออใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับน้องๆก็แบ่งหน้าที่ตามใจน้องๆเองเลยครับน้องอยากจะ เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่หน้ากล้องหรือว่าจะอยู่เบื้องหลังเป็นการควบคุม
ใช่
ควบคุมภาพกำกับภาพอย่างนี้นะครับหรือว่าใช่เป็นกล้องเป็นคนคุมกล้องก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆอยากจะ
ใช่ เป็น switcher นะคะ ใช่
ตามใจน้องๆเลยเออนั่นแหละน้องอยากทำอะไร
ใช่ว่า เราอะอยากทำด้านไหนหรืออยากพัฒนาด้านไหนก็ขอเพื่อนทำด้านนั้นเนาะ
ในส่วนของรายวิชาเนี้ยก็มันสนุกมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมได้ทำหลายหน้าที่ได้ครบเรียกว่าครบอะครบทุกกระบวนการ
ใช่ และเมื่อเราเนี่ยเรียนสนุกแล้วก็คือสิ่งที่เราต้องมาเตรียมต่อไปก็คือเรื่องการเรียน
เนาะ ก็คือ ใช่การเรียนน้องๆต้องเตรียมสมองเตรียมใจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เมื่อเตรียมมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องการเรียนนะคะวิชาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยก็จะมีเป็นสองเอกให้เราเลือกด้วยกันนะคะ
ใช่ครับก็เป็นเอกการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เอกวารสารศาสตร์และสื่อดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
น้องๆก็สามารถเข้าไปค้นหาตัวเองได้นะครับว่าน้องๆอยากจะเรียนอะไรหรือว่าน้องๆยังไม่รู้เลยว่าเอกการประชาสัมพันธ์เนี่ยเรียนอะไรหรือว่าเอกวารสารเนี่ยเรียนอะไรน้องๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าเอาตรงๆเลยก็สอบถามกับรุ่นพี่ก็ได้หรือว่าสอบถามอาจารย์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าถามจากรุ่นพี่เนี่ยเราก็จะได้รีวิวแน่นอนค่ะว่าวิชานี้ยากหรือเปล่างานเยอะหรือเปล่าค่ะก็แนะนำเนาะว่า ให้ไปสอบถามได้แต่ว่าถ้าพูดตอนนี้น้องๆอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยก็จะมีอาจารย์คอยให้คำปรึกษาอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกังวลเนาะ
ใช่ครับ
และ ในช่วงปีที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนกันเช้าสุดกี่โมงนะคะ
8:30
8:30แต่ว่าเราเนี่ยงัดตัวกันออกมาเรียนยากมากค่ะไม่รู้ว่าทำไมเนาะ
<laughs> เนอะก็ในมันในตอนมัธยมอ่ะเราก็ตื่นกันมาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีคนคอยแบบคอยตามเพราะว่าเรามีอิสระค่อนข้างเยอะนะแบบว่าเราจะมาเรียนหรือไม่มาก็ไม่มีคนคอยตามก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีวินัยในการตื่นมาเรียนนิดนึงเนาะ
อืม ใช่ครับเมื่อพูดถึงเรื่องการเรียนแล้วพี่อายเราก็จะมาพูดถึงการสอบนะครับในเรื่องของการสอบเนี่ยใน
ค่ะ
สมัยเราอยู่มัธยมเนาะมันก็จะเป็นข้อสอบปรนัยก็สามารถกาได้เราก็เดาได้ว่าแบบเรามีโอกาสถูกเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่เราไม่อ่านมาแต่เราก็ยังเดาได้ว่าแบบข้อนี้จะถูกหรือเปล่าใช่
ใช่แต่ว่าในการเรียน ของเราเนี่ยก็จะเป็นการเขาเรียกอะไรอะข้อสอบเชิงวิเคราะห์
ใช่
เป็นให้เราเขียนตอบเองจะไม่มีแบบกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายอย่างนี้
ใช่ค่ะเรียกว่าวัดความรู้ความเข้าใจกันสุดๆไปเลยใช่ค่ะซึ่งตอนที่เรามาสอบแรกๆเนี่ยเราก็แปลกใจมากว่าเฮ้ยให้กระดาษเรามาสองสามแผ่นใครมันจะไปเขียนได้แต่อันที่จริงทุกคนเขียนได้นะคะเราเขียนได้จริงๆเพราะว่าความรู้ที่เราเรียนมามันจะพรั่งพรูมาให้เราเขียนทั้งหมดเลย
ใช่ครับ อืม ใช่อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของข้อสอบอัตนัยเนาะเพราะว่า
ใช่
อาจารย์เขาจะรู้ได้ว่าเราเนี่ย รู้ขอบเขตถึงแค่ไหนถ้าอาจารย์เขาเผื่อเขาอยากจะติวเราเนาะสมมติว่าเรารู้อยู่แค่นี้อาจารย์ต้องการให้เรารู้อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราสามารถไปติวต่อกับอาจารย์ได้
ใช่ แล้วก็โดยตารางสอบเนี่ยทางมหาลัยเขาก็จะเป็นคนจัดให้เรานะคะว่าวันนี้เราจะมาสอบหรือว่าวันนี้เราไม่มีสอบเราก็ไม่ต้องมาเนาะบางทีอาจจะเว้นว่างไป2-3วันแล้วก็ค่อยมาสอบอีกทีแต่ว่าอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าการหยุดเนี่ยมันจะสบายเพราะว่า
อืม
เราต้องค่อนข้างกระตือรือร้นเนาะในการอ่านหนังสือ
ใช่ครับเพราะว่ามันคือยังไงสมมติว่าหยุดไป2-3วันเงี้ยให้เราไปอ่านหนังสือแล้วค่อยมาสอบอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยเลือกมาสอบมาอ่านเอาวันสุดท้ายก็ตายเลยหน้างาน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเนื้อหามันเยอะมากจริงๆเนาะก็ไม่อยากให้ชะล่าใจตรงส่วนนี้ไปค่ะ
ครับต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องการเรียนแล้วก็การสอบแล้วเนาะเราก็มาพูดถึงปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเพื่อนนะครับการคบเพื่อนเนาะเออ
ค่ะ ใช่ขาดไม่ได้เลยเรื่องนี้
ก็พอเข้ามหาลัยเนี่ยก็จะมีแบบ ผู้คนหลากหลายทั้งหลากหลายความคิดเนาะหลากหลายประเภท
ใช่ สังคมเรามันจะกว้างขึ้นค่ะก็แนะนำว่าถ้าอยากเป็นคนแบบไหนก็ให้พาตัวเองไปอยู่ใกล้คนแบบนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ครับอยากขยันก็ไปอยู่กับคนขยัน
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่ากลัวการเข้าสังคมใหม่ๆค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขามาเริ่มต้นใหม่เหมือนเราหมดค่ะโอเคแล้วก็เรื่องต่อไปเราจะคุยกันเรื่องหอพักส่วนตัวเราเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องหอพักเยอะเพราะว่าเราอยู่บ้านบ้านเราใกล้มหาลัยเนาะ
เนาะ ครับ
ก็แต่ว่าที่เรารู้คือทางมหาลัยเนี่ยเขาจะมีหอพักให้เรียกว่าหอในนะคะหอในเนี่ยก็จะมีข้อดีคือ จะมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็มีเพื่อนร่วมห้องให้4คนนะคะแต่อาจจะมีระเบียบข้อบังคับที่มันเยอะกว่านิดนึงว่าเราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะมีเวลาเข้าออกนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมันจะไม่มีหอในชายเนาะมีแต่หอในผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ส่วนตัวพี่โกโก้เนี่ยก็อยู่หอนอกนะครับเพราะว่ามันไม่มีหอในชายเนาะ <laughs> มีแต่หอในหญิงเราก็ต้องไปอยู่ข้างนอกกันเนาะก็แบบอยากให้น้องๆเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าเราเดินทางไกลกว่า
ใช่
ในเออใช่เพราะหอใน
เพื่อนเนาะไม่ว่าจะขี่รถมาอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็คนในหอนอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะมีทั้งคนทำงานผู้หญิงผู้ชายอยู่รวมกันก็อยากให้เลือกหอที่มันค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วที่คิดว่าทุกคนจะต้องเตรียมอยู่แล้วก็คือเตรียมตัวเองค่ะเมื่อเราเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยแบบ ชอบมีหลายๆคนมาทักเนาะว่าแบบเฮ้ยทำไมสวยขึ้นทำไมหล่อขึ้นแต่ว่าอันที่จริงมันไม่แปลกค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะแต่งหน้าทำผมยังไงก็ได้แต่ก็ขอให้มีความรับผิดชอบส่งงานให้ครบเท่านั้นเอง
อืม ใช่ครับแล้วก็จะได้สำรวจตัวเองเนาะว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน
ใช่
character เราเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่ character ทุกคนเนี่ยมันก็จะมาเกิดตอนนี้แหละค่ะค่ะแล้วหลังจากที่เราเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยเราก็จะพบเจอผู้คนเยอะแยะมากมายสังคมพวกนี้ก็คือจะหล่อหลอมเราค่ะว่าเราเนี่ยจะโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหนนะในอนาคตหรือว่าเราจะทำงานแบบไหนเรียกได้ว่าสังคมมหาลัยเนี่ยขัดเกลาเราจริงๆเนาะเราก็เพราะว่าเราเนี่ยต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเอง
อืม อืมใช่ครับก็อย่างเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัยมันอาจจะเป็นครั้งแรกของใครๆหลายๆคนเนาะที่ต้องแบบเอาชีวิตใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จากประสบการณ์เนี่ยไม่เคยเข้ามาเรียนไม่รู้จักการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย
ใช่ไม่เคยไกลบ้านเนาะ
เลยเนาะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีใครเรียนมหาวิทยาลัยเลยก็
อื ม
ปกติแล้วอะ พอมาอยู่แบบใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยปกติมันก็จะแบบมีอะไรให้ทำอย่างเงี้ยก็จะมีแบบอย่างทางบ้านเนาะเขาจะใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่วานนู่นวานนี่แต่แบบ อันนี้เรามาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่มีใครก็รู้สึกเหงาเนาะมาอยู่แรกๆก็แบบไปไม่เป็นไปไม่ถูกเนี่ยเรื่องทางเนี่ย
ค่ะ ใช่
<chuckles> อันนี้สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มันจะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นพึ่งพาตัวเองมากขึ้นนะคะ
ครับ
เลยการแบ่งเวลาและการจัดสรรเวลาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
ถ้าเราวางแผนชีวิตเราไว้อย่างดีเนี่ยมันดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อไปเนาะ
ครับ
ก็เวลา4 ปีในมหาลัยเนี่ยมันเหมือนจะนานแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่นานเลยนะคะ
ใช่ครับยืนยันว่ามันแป๊บเดียวจริงๆนะครับในช่วงเวลา4ปีชีวิต4ปีนี้ก็เมื่อก่อนอ่ะพี่รุ่นพี่บอกเรานะว่า4ปีเนี่ยมันแป๊บเดียวเราก็แบบ
ใช่ ไม่เชื่อใช่ไม่เชื่อ
เฉยๆเออไม่ค่อยเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็แต่พอเอาจริงๆอะนี่ขึ้นปี4แล้วนะก็แบบเฮ้ยมันผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะเพราะว่าการเรียนของเราเนี่ยมันสนุก
ใช่ ใช่มันสนุกจริงๆค่ะ
ใช่ครับมันอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนิเทศศาสตร์
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลร่างกายจิตใจเมื่อเข้ามาเรียนเนาะ
ครับ
ก็มันก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวเองเพราะว่าถ้าเราเตรียมตัวเองมาดีเนี่ยทุกอย่างจะดีแน่นอนค่ะแล้วก็เราจะได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างราบรื่นตลอด4 ปีนะคะ
ครับ
ค่ะเราเนี่ยเลยอยากมาแนะนำแล้วมาแชร์ประสบการณ์ส่วนนี้เนาะเพราะว่าอยากให้น้องๆได้แนะนำไปปรับใช้แล้วก็ไปเตรียมตัวเองก่อนเข้าเรียนว่าควรเพิ่มทักษะอะไรตรงไหนให้มันเหมาะกับวิชาที่เราเรียนค่ะ
ครับแล้วก็เราสองคนเนี่ยก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยของเราครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณมากเลยที่ทุกคนเนี่ยมานั่งฟังมานั่งพูดคุยกันใน EP พิเศษสุดท้ายของไอนี้ก็ขอบคุณคุณโกโก้ด้วยค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ครับ